ตึ๊ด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  อะไรเหรอคะลุงหมู ลุงหมูไม่คุยกับป้าจิ๊บแล้วเพราะลุงหมูรู้ว่าป้าจิ๊บกำลังถ่ายวิดีโออยู่ มาดูป้าจิ๊บกินข้าวบ้างแล้ว เป็นไงบ้างคะลุงหมูเมียน่ารักไหม
เลิศ
เลิศเหรอจ๊ะไหนดูซิวันนี้มีอะไรกินบ้าง มีมันฝรั่งอบเห็นหน้าเขารู้ป่ะ มีไส้กรอกหมูไส้กรอกไก่แพนเค้กนะจ๊ะแล้วก็เบคอน แล้วก็มีกาแฟ ขนมปังนะคะ ไปแล้ว วันนี้ป้าจิ๊บกับลุงหมูจะออกจากพัทยาเที่ยงนะจ๊ะ เราก็เจอกันใหม่ บ๊ายบาย